สวยดังดาว แค่ปล่อยให้ฉันดูใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่ได้มองเห็นเธอยังมีสุขในใจ
ไม่อยู่
ไม่มีอะไร
สามวัน
ขวางมันอีก แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักคน
เอกสารหลายครับพี่น้อง
ทั้งหัวใจ
เอกสารหลายครับ
ของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีแค่เพียงแค่เธอยังมีน้ำแรงเท่านั้นก็ดีใจ
เยอะมากเลยอ่ะ
ฉันก็เป็นเหมือนเพื่อนที่พอฟังให้รอยช้ำจางหายให้แสงสวย
ไม่อยู่สามวันเอกสารเยอะมาก
แค่ปล่อยให้ฉันดูใจ
โอ้ยนวดไหล่เป็นไหม
ของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
นวดไหล่เป็นไหม นวดหลังให้บอสซิ
แค่ได้มองเห็นเธอยังมีสุขในใจ
ฝากน้องกุ๋ยด้วยนะครับเห็นเขาเห็นหนาเนี่ย
ไม่มีอะไรมาขวางมันอีก
ฝากน้องกุ๋ยด้วยนะครับน่ารักไหมทุกคน
ให้ฉันดูแลใจเธอสักคน
โอ้แค่ดีแต่ว่า
ให้ทั้งหัวใจ
โอ้เนี่ยเออเออเออ
ของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีแค่เพียงแค่เธอยังมีน้ำแรงเท่านั้นก็ดีใจ
นี่ไหมมองนี่บอสกลัวมองนี่ พี่น้องพอเยอะโทรมาอย่าง พอแป๊บนึงนะพอเด้อไล่สดอยู่ ไล่สดอยู่พอแป๊บนึงเด้อพี่น้องเอกสารหลายค่ะเบิ้ง อย่าบอกว่าทุกแผ่นนะ อันนี้ทุกแผ่นไหมเนี่ย เปอร์เซ็นต์ ป้าพี่น้องเอกสารหลายค่ะ เอกสารเยอะมาก เธอฉันมาเลี้ยงพนักงานคือวันนี้นี่เลี้ยงออฟฟิศนั่นนี่ เบิ้งเลี้ยงออฟฟิศด้วยนี่ เพราะว่ายอดเป้าแตกตะพื้ตะพือมาก อ้วนมาอันนี้เป็นชายแท้ ชายแท้นั่นนี่ เอาเถาแล้วให้มาเปิดเกษียณอายุเตะ คืออยู่โดนแท้ เพื่อเปิดเกษียณสี่สิบปีห้าสิบปี พี่น้องมันขึ้นหลายใช่เอกสารนะเลขาสาวไปไหนจ้าบอสเลขาสาวไปบวช เลขาสาวเป็นผู้จัดการร้านอาหาร เลขาสาวไปบวชครับ พี่น้องหลายคักหลายเนี่ยสู้ เอิญกูไม่ยังสะเถาะ
รู้ที่ใจ
บอกเขาเอ้ย
อย่าว่าจะของดิ
มาหวัดดีหน่อยเร็วๆ หวัดดี เอฟ ซี หน่อย ไปเรียกเด็กๆมาหวัดดีหน่อยเร็วๆ หวัดดีครับวันนี้ป๋าโทนี่นะทุกคน ห้าสองห้าสอง
สี่เก้ารัดยาง
อีอะไรคือรัดยาง
สี่เก้ารัดยาง
บ่เรียกดอกพี่น้อง อยากทำหล่อครับสมมติทำเป็นอย่างหนาคือจังอัน ปลาอีฮื้อนี่ บอสรอนหล่ะเลยอยากเห็นรอนบอสบอสเขาจะบอสเราเหรียญเด้อ บอสเสียในลูกสาวแอนนี่แมนเฮ็ดให้แอนนี่เฮ็ดให้ผู้จุนนี่พี่น้อง บอสเอาน้องสแตมไปทำด้วยน้องนมว้าย มันบ่เฮ็ดดอกยี่สแตมมันได้อยู่ได้กินอยู่อย่าปาก ลูกค้ามาแล้วเอาลูกค้าหน่อยลูก สวัสดีครับหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับ
น้องอะไรนี่ น้องโฟกห้าหก ห้าหกกี่รีบอ
สามสิบเก้ารัดยางครับบอส <laughs> ไว้เจอที่มานิดนะครับ
วิเชียนคือไม่ได้ทำ <laughs> วิเชียนเธอทำไหมล่ะ สวัสดีครับทุกคน กี่ท่านวันนี้เนี่ย อันนี้คือโต๊ะจองเหรอ
ใช่หมดเลยครับ
วันนี้จองเต็มหมดเลยเหรอ วันนี้ร้านเราจองเต็มแล้วนะครับ รอไหมนี่ ว่างไว้เดี๋ยวบอสอันนี้เอง โอ้พี่น้องหลายครับหลายเนี่ย เอกสารหลายครับ โอ้ยกระเทย มึงอะเป็นกระเทย ร้านฉันไม่มีกระเทยค่ะ
พี่น้องจะได้จะมาจะเป็นกระเทย ไม่มีความเป็นกระเทยไม่มีความสาวในร่างมึงเลยพี่น้อง
ดื่มดื่มอะไรครับพี่เขา
หลักฐานมันก็ปรากฏ
ยังไม่ดื่มค่ะสวัสดีซิมาสวัสดีซิ
สวัสดี
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อเฮงนะครับ
ชื่อเฮงนะครับซีเก่ารัดยาง
ครับผม
ผากมือ พี่น้อยเอกสารหลายครับ คือไม่ได้น้องสแตมแน่น้องว่าอยากเฮ็ดอยู่อ่ามันว่าจังไดเนาะ ไม่มันมาจังไดเนาะพี่น้อง ป๊าดหมดยุติ ไม่จะพูดบริษัทกุฏิ ไม่เส้นขักเส้นแน่แท้ หมดแล้วค่ะปึกนี้หมดแล้ว
มีหน้าแรกหน้าเดียว
โอเคหน้าแรกหน้าเดียวได้อยู่ เอาไปถือไว้ อ่าเลี้ยงพนักงานกรวินออฟฟิศเสร็จอ่าเลี้ยงออฟฟิศพี่น้องเลี้ยงออฟฟิศเลี้ยงข้าวออฟฟิศเพราะว่าเขาได้ทำยอดได้เนาะเขาเหน็ดเหนื่อยมาเนาะ ก็เสร็จแล้วก็จะไปฟินขับต่อไปฟินขับต่อพี่น้องคอยไปฟินขับต่อ อะไรกันเดียว โทรมานำแล้ว นี่แหละผู้บริหารพี่น้องเอ้ยหน้าเด็กลงเปล่าครับเนี่ย น้องจุ้ยคิดถึงน้องจุ้ยนะน้องจุ้ย น้องจุ้ยสี่เก้ารัดยาง หนังสือรับรองเงินเดือน ลายเซ็นฉันคนเดียวนะรับรองเงินเดือนไพบันิสู
รับรองเงินเดือนคุณหมอ
ฉันรับรองเงินเดือนให้หมอกรวิน หมอกรวินนี่ต้องมาขอบคุณฉันนะถ้าไม่มีลายเซ็นฉันยังไม่ได้เลยนะ รับรองพี่น้องข่อยเซ็นรับรองเงินเดือนให้หมอกรวิน มาสวัสดีเร็วๆโก้น้ำ สวัสดีพี่ๆเขาหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนเบื้องหน้าเนี่ย หล่อไหมนี่ น้องโก้หล่อไหม น้องโก้ล้วงได้ไหมเขาถาม
ลองได้
ล้วงได้ครับใส่มาจบมาเลย โอ้ล้วงได้พี่น้องล้วงได้อีหลีล้วงได้อีหลีบ่ได้ตัวบ่ได้ตัวล้วงได้จกได้ โอ้ย
หน้าเดียวค่ะ
คือหลายเดือดสู ไปอย่างฟินครับเอา หัวหน้าครอบครัวเนาะพะนะโอ้ย
เสร็จทุกแผ่นนะ
เซ็นทุกแผ่น ขนาดฉันมากินข้าวฉันก็ได้มาจกมันจะคักโหลดเออ บอกแล้วมันจกได้มันค่อยพอค่อยเมเขาดอก เสียงแล้วก็จกคัก เออปลานี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมเนี่ยขอมีเรื่องใหม่ฟังไปดูกับเส้นเอกสารก่อนสามร้อยแผ่น สำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะดูนะครับ ร้านมานิดวันนี้ร้านมานิดโต๊ะจองหมดแล้วนะโต๊ะจองนั่นโต๊ะจองพี่น้องวันนี้เต็มหมดแล้วนะ วันนี้จองเต็มหมดแล้วนะครับผม เพราะว่าผมต้องมารับรองเงินเดือนให้พนักงานนะทุกคน หมอกรวินน่ะคำว่ามีลายเส้นข่อยอ่ะเอกสารจะว่าครบเด้อ แกอย่าไปกู้อะไรทำไมต้องรับรองเงินเดือนให้หมอ เดี๋ยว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  บ้านอะไร
ตึกเชียงใหม่ค่ะ
กูต้องอันนี้เด้ แปลกๆเด้อ แอบไปซื้อที่ไว้มึงรู้ยัง สามสิบล้าน เมื่อไม่เคยบอกกู อีกิ๊กบอกกู
ลายเซ็นหมอ
แล้วก็จะไปเปิดร้านหมูกระทะอยู่ที่อุบลให้เด็ก เลิศบอเลิศ หมอกวินเลิศบ้องว่า เออออกปากแล้วจะไปเปิดร้านหมูกระทะอยู่อุบลให้เด็กหน่อยหมอกวินพี่น้องเอ้ย ที่สามไหลใจกลางเมืองข่อยซื้อตรงไรละสิบกว่าล้าน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ออกออกไล่คักแล้วหมอวินออกไล่คักแล้วออกไล่คักแล้ว เขาปล่อยนี่ออกไล่คักแล้วพี่น้องเอ้ย นางไม่บอกเธอหรอกค่ะ เพราะเธอก็ไม่เห็นดูอีนงานกับนาง
อันสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่หมอ โอเคจบทุกคนพี่น้องเมื่อแล้ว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  มาทุกคนมานี่สิ เบอร์ไหนนี่
นะครับ
น้องนนท์เบอร์ไหนครับ
เบอร์สี่เก้าครับผม
สี่เก้าลัดยางเหรอ ป๋าโทนี่สามเก้าลัดยางเหรอ
สามแปดรัดยาง ผมยี่สิบแปดครับ
เด็กเด็กร้านมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ
หน้าตาดีเหมือนเจ้าของครับ
ก็บอกผากมึงเอ้ย หน้าตาดีกว่าเจ้าของพอนะมึงออกไปเลยเด้อ
ผิวใสเลยที่ติ
พยาบาลฟินแลนด์ยังมาชนะใสอยู่
ผิวใสเลยที่
พี่นวลพี่นวลหน้าใสมากพยาบาลฟินแลนด์รอใส่ข่อยพี่น้อง ฟังฟัง พยาบาลฟินแลนด์รอใส่ข่อยพี่น้อง โอ๊ยเขาบอกบ่ได้วะ พูดไม่ได้ พูดไม่ได้อยากพูดมากแต่พูดไม่ได้ ข่อยบอกบ่ได้พี่น้องเรื่องพยาบาลฟินแลนด์บอกบ่ได้อันนี้ไปเฮ็ดอันที่ใส่ข่อยไปเฮ็ดอันธุระให้เมื่อนั้นเมื่อที่อันนั่งรถสล็อตไปน้ำกันน่ะแหมสองคนน่ะแหม ข่อยบอกบ่ได้พี่น้องคันบอกเรามันสิบาปบ่ฮู้
ว่าครับ
เอามาไหม ของบอสที่ฝากไว้ก็มีนะวายน่ะ น้องทาโร่มานี่สิมานี่ ออกกล้องนี้ดอก ทำไมหล่อจังเลยใช่ละ ไหนบอสจบสิ ป๊าดพี่น้อง ป๊าด โอ้ยกูย่านขนลุกขนลุกขนลุก ป๊าดขดพอคนแม่ค่อยพี่น้องเว้ยกูย่าน มอสลาบวชแล้วจะเอาผัวนะคะแต่วิญญาณยังคงติดตามมึงบ่ต้องมาเลยมึงบวชมึงก็คือบวชเป็นเจ้าอาวาสไปเลยเศรษฐกิจบ่ดีซุมื้อนี่บวชเป็นเจ้าอาวาสบวชเป็นพระนักเทศน์ไปพุ่นน่ะ คันสิบวชเป็นเณรเป็นหยังซื่อเป็นพระซื่อบ่ต้องบวช คันสิบวชให้บวชเป็นเจ้าอาวาส เว้ย อีผีกี้กับหมองมึง ติดผู้ชายพี่น้องติดติดผู้ชายอำ ก็คือบอสบิ๊กเราแช่ละอำนาจ มันนี่เพิ่นได้พิษผีแม่เพิ่นได้เสียเพิ่นแต่งงานเลยสิจับแต่งงานกันก็เลยว่าขอบวชบวชก่อนทั้งเสียเบียดพะนะ อันนี้หน้าสดนะไม่ได้ทาอะไรออกมาเลยนะ กลับมาและติครับ เป็นจมให้เขาแต่มือเส้น ฉันจะบอกให้นะ ทุกธุรกิจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ถ้าบอสโนตบ่ออกหน้าให้ ถ้าข่อยบ่ออกหน้าไปเนี่ยข่อยบ่ออกหน้าให้เนี่ย ก็จะเลื่อนคือเก่า <laughs> หยอกเล่นนะพี่น้องหยอกเล่นไอ้น้องกันก็ต้องซอยเหลือกันจังซี่ล่ะ ปลุกเจอพี่โน้ตโทรปลุกตั้งแต่เช้าครับ เมื่อไรมีธุระผมกับสิเลิกกับมันตีหนึ่งตีสองพอต้องตื่นแต่เช้า ผมก็ต้องปลุกเขี่ยวน้อง โยมบอสมาทำผ้าป่าที่วัดหลวงเจ้ด้วยนะคะกูบอกมึงอีมอด ขันมึงจะบวชเนี่ยมึงบวชได้เป็นเจ้าอาวาสมึงอย่าบวชเพราะเรียนเรียนหัวหัว บวชเป็นพระนักเทศน์พุ่นนะเราก็บอกเลขคน บอกเลขคนใบหวยน่ะนะมองมันสีมางสีมีน่ะนะ มึงเห็นบอกเขาบวชกัน มึงเห็นบอกพระคมมียังไงน่ะ พระคมพระหยังไงน่ะอยู่โคหลงโคราชบวชเฮ็ด ให้มันได้เงินในท้องเราเงินไม่กูแต่มึงก็จ้างกัน ล่าสิขา ยายแบมเสียล่ะ ให้ยายแบมเห็นเออ ไม่ อ่า เราก็เป็น เอาตรง บิ๊กกับเป็นน้องโตเกียวมิวสิกกับซ้ำลูกๆคือกันเอาไงโตเกียวมิวสิกมันก็เหมือนกับลูกๆผมทุกคนมันก็ มันก็ซ้ำลูกๆไม่เข้าใจบ่ เอ้ยบักเบนบักเปลี่ยนมึงเอ้ยบอลลามดจำแบบที่มึงอ่ะนะจะเฮ็ดอีหยังแน่แต่ละมือแต่ละเว้นเรียกว่าการงานบ่สร้างซุมือนี่มึงนี่ ติดชะนีแม่นบ่ เออมีเงินแน่หรอสูนี่มีเงินแน่หรอปีกกล้าขาแข็งดิถึงอีมอดพี่น้องอีมอดมีเงินอีมอดมีเงินแน่พี่น้องอีมอดมีเงินแน่ปีกกล้าขาแข็งได้พี่น้องอีมอดอ่ะ มีเงินในบัญชีสองสามแสน สองสามแสนปีกกล้าขาแข็งซุมือนี่อีมอดนี่ เดี๋ยวข่อยเว้า ไม่เอาคลิปรุดแม่ฉันส่งให้พะนะผู้ใดน้อยบัดนี้คลิปผู้ใดบัดนี้ หนึ่งขวด หนึ่งขวดยูมานิดแมน บอสเฟมไปใส่แล้วเออบักเฟมบัก โอ้ บักกบเถ่าเนี่ยพอปู ชักไปใส่ บางเมื่อน มาขอนแก่นกับมาติดต่อกันบัดเสียกับเสียไปเลย บักกบเถ่าเนี่ยพอปูบักเฟมพี่น้อง บอลมันไม่ได้ดอก ขึ้นเป็นบาทบาทตัวบักกันนี่ โอ้ยน้องปาล์มน้องปาล์มตัวจริงก็หล่ออยู่แต่ว่าหำน้อย ปาล์มหำน้อย
บอสบอสชอบแกล้งครับไม่ใช่
กูสิมาแกงมันจะแตกอีหยัง เออบักผากมึงเอ้ย จะไปจะไปอยากมึงอยู่หันน้องกูศูนย์ บักเบนมีว่าพ่อบาทมึงเอาอยู่นี่บักเบนมึงอ่ะจะพัดบิ๊กบอกว่าเดือนมันในเงินน่ะ รวมร่วมกันอ่ะกับเงินเดือนกับยังไงได้บักหลายพอมีเงินเนี่ยก็เป็นไปทัวร์เด้อสู่เด้อ คันว่าอีบักอันอินาตีคือการบอกแล้วกับผู้สาวสมือนี่อินาตีนี่ว่าวิดีโอคอลผู้สาวตลอดเลย มือนั่นอยู่หน้าฟินครับกับวิดีโอคอลกับผู้สาวตลอดเวลาเลยอินาตีนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอินสังขยานาจะเคลียร์อยู่นี่ งานเลี้ยงเขาทำปิดยอดจะประชุมพนักงานเสร็จด่า ด่าแล้วๆก็มาเลี้ยงเขาเขาตัว ด่าแล้วก็มาเลี้ยงเขาเขาเขาจะบ่เครียดว่าหยังขันด่าเขาแล้วบ่เลี้ยงเขาก็สิเอาเข้าไปเว้าพื้นไปหยังกันตัวหมู่เจ้า ผู้ใดว่าเหลืออยู่สองพันนี่เมื่อเอาอีมอด มีเงินแน่ละปีกกล้าขาแข็งสูงแต่ละคนน่ะนะเอาไว้บอสล่ะ ได้ฝากฝากของบอสใช่ไหมที่ฝากไว้ ที่พี่แมวฝากไว้แหม เออเอามา ทุกคนยกมือขึ้นสาธุ ด่ากันเลยด่าเสร็จพี่น้องไอ้น้องคือเก่านั่นล่ะ ด่าเตือนสติมันแบงสั้นล่ะ ขันเฮาว่าปากมันกับสิบาเฮาว่าปากพี่น้องเอ้ยพนักงานก็เลย อีนาตีกับซ้ำน้องบักเบนกับซ้ำน้อง ผู้แอนนี่กับซ้ำน้องอีแอนนี่กับซ้ำน้องผู้จูนี่กับซ้ำน้องแต่อีสแตมติดผู้ชายวะ อีสแตมบ่มาหาพอวะช่วงนี้แต่พัดมีความรักนี่ อีสแตมนี่เป็นแปลกๆเลย เดี๋ยวอีนี่เดี๋ยวเจอกูมึงเจอกูสังคายนาชุดใหญ่ โอ้ยเลขาฉันรับเลขาที่ทำงานได้บ่แม่นรับคนป่วยเอามาปัว เธอมันเถาเราเย่แบม ฉันจะมาปัวติ กูถามเนี่ย รับเลขาหน่อยฉันเอามาเหตุงานเหตุการณ์ บ่ได้เอามาปัวคือเธอเธอมันเถาแล้วประสาทรับยาบ่นี่ซุมื้อนี่คือจังได โต๊ะจองวันนี้จองเต็มหมดแล้วนะทุกคน วันนี้โต๊ะจองเต็มหมดแล้วนะครับข้างนอกก็มีอยู่ประมาณห้าโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวตัวลูกค้ามีตัวนางไปนางข้างนอกพี่น้อง ผมมีตัวนางไปนางข้างนอกไม่อยู่ห้อนก็ห้อน สิมารับข่อยเป็นเลขาหยังกันยังบอกกันเดียวว่าเขาบอกคนป่วยเอามาปัวเดี๋ยวเจ้า มึงอย่าเบามอด ไผอีก เหมือนเราล่ะ แอนนี่จุนนี่ อีสแตมดาอีเดี๋ยวสแตมมันหายไปจากพอมันโดนเราอีสแตมเดี๋ยวมึงเจอกู อีนี่ติดติดผู้ชายเราเป็นแปลกๆเลย บ้า ลูกค้าทักมาหาอยู่อยากเจอที่มานิด พนะมาทำแม่เร็วๆ ฮันนี่ซีอีสาน บ่ได้แม่แม่ฮันนี่เราไปแล้วใช่ป่ะ อยากสมัครเลขาแท้แต่บอกเก่งภาษาอังกฤษไปเรียนก่อนเลขาผมไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษเลขาผมแค่เป็นคนตื่นเช้า เป็นคนตื่นเช้า ตื่นเช้าได้ ถ่ายคลิป ขี้เอ็ดงานซอยบอสรับผิดชอบตัวบอสรับผิดชอบงานช่วยบอสของบอสมึงเทศเอาเงินเดือน มึงเทศเอาเงินเดือน ขอเสียอีมอสที่เหตุงานกับบอสไปไม่เรื่องเดียวมันตื่นบ่ายโมงไฟตื่นเจ็ดโมงอีมอสตื่นบ่ายโมง โอ้ยสวยตายดอกสวัสดีครับอุ้ยมานี่สิ พี่น้องอันนี้ขอจะบอกว่า อันนี้เป็นพนักงานผม
หน้าแดงมาก
เป็นพนักงานข่อยสมัยอันข่อยหลอกกินพี่น้องหล่อมากสมัยเป็นวัยรุ่นป๊อดบักคัดข่อยว่ามันยืนหนึ่งในขอนแก่นล่อครับตอนนี้วันนี้มีเมียแล้ว ตะกี้ข่อยถือข่อยรอเซิงพี่น้องได้ไปงานน้ำบอสจบยังก่อน ฮะ จบมภาคเอ้าเธอจบมภาคเหรอรุ่นน้องกูเหรอ เอาจริงไหมนี่ พี่น้องตะกี้น้องคนนี้หน้าตาหล่อมากเป็นนักฟุตบอลหล่อมากหล่อจนแบบบัสมือนี่อ้วนอืดสิเฮ้ยไปนี้นี้กูศูนย์ เอ้ยเห็นขาอ่อนกูเถียวเดียวซะมันละมึง ไฟถามไฟถามอะไรน้องว่านว่า เธออยากทำงานหรือเธออยากให้ฉันเลี้ยงนั่งวันนั่งเห็นงานพะนะ กูป่าเลย บอสมือไหนคือตัดจบครับแท้ เมื่อใดเมื่อเชียงใหม่เจ๋ มันบอกว่าเขาหูข่อยหลายประโยคแล้วพี่น้อง มันบอกว่าเขาหูข่อยตั้งข่อยมาหอดเชียงใหม่แล้วมันว่าเธอจำได้ไหมเชียงใหม่ที่ฉันพาเด็กมาแล้วเธอมาง้อฉันมันมาอังสี่ ตาเหยียบเชียงใหม่มันเบาขึ้นเลย มาสุมไฟกูอีกบัดเนี่ย สิเงืดนางหนามึงอยู่บ่หมอกรวินอยู่ซื้อไหม เป็นลูกน้องข่อยไหม หมอกรวินถ้าฉันไม่เซ็นอนุมัติเงินเดือนให้นางก็ไม่ได้เงินเดือนนะจ๊ะฉันพูดเลยจ้ะ อุ้ยผู้ใดก็น่ารักแท้ น่ารักจัง
สวัสดีครับ
น้องเฮง
มาที่ร้านได้นะครับ มาตอนนี้มี โปรเบียร์สามแถมสามจกจกได้ครับ
จกได้ไหมลูก บ่จกดอกค่อยมึงกุย แล้วก็นอนกัน แล้วก็นอนข่อยนอนข้างล่างนอนข้างเทิง ข่อยนอนโซฟานั่งนอนทั้งห้อง นั่งกวนประสาทข่อยพี่น้องนั่งกวนประสาทข่อยหมอกระลุยแล้วเป็นคนมากวนประสาทข่อย อันเนี้ยตั้งแต่มาจากเชียงใหม่หายไปบักคักเลย ยังหมอมาร่วมงานบริษัทอยู่นี่เอาหมอมาตอนไหนนี่ อะไรไม่กินข้าวกินเลยจะรอหมอทำไม กินเลยไม่ต้องรอนางนางกินข้าวแล้ว ไม่เอายำไหมนี่ โบ๊ทมานี่สิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไร
ชื่อโบ๊ทครับผม
โบ๊ทสามเก้ารัดยาง
สี่เก้ารัดยางครับ
เออผ่านเมื่อ กูไล่ออกกับบ่ออกกูด่ากับบ่ออก น้องแกฟิลโอ้ยบักมิชาชีพ ขากมึงกูศูนย์ เงินเมื่อเรากลับมาเห็นงานพี่น้องมีเงินติดบัญชีสามสี่แสน เงินเมื่อเรากลับมาเห็นงาน บักกาฟิลหัน เอาบอลโนดมันเปย์อยู่แล้วเด็กหลานมานิดเปย์อยู่แล้วแพ้ก็อยากเห็นงานหลานมานิด ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ ยังมาบอกให้เด็กน้อยหลานมานิดไปขึ้นให้อุ้ย ผู้ใหญ่ อ๋อหมอนางไม่สบายเอาตรงๆนางไม่สบาย แล้วนางจะบวช บวชเดือนพฤษภา อันนี้พูดจริงๆนะผมกับออมัสไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่ได้ทะเลาะกันบอกว่าเอาอย่างนี้มึงไปรักษาตัวมึงก่อนมอส มึงไปรักษาตัวมึงก็ไปจัดการเรื่องบวชให้เรียบร้อย คืออย่างนี้ แต่บ่เข้าใจมันคือการว่าเป็นอย่างอีออมอสเนี่ย มันคือตื่นสวย ข่อยตื่นเศร้า ข่อยพวกนี้ตื่นเศร้ามากเลย ปกติเลขาผมอ่ะสาม โอ้ยอีผากมึงเอ้ย ปกติเลขาเนี่ยสามโมงเช้าเนี่ยมันต้องมานั่งถ่าข่อยแล้ว แต่อีออมอนอ่ะข่อยได้นั่งถ่ามันเสมอเสมอนัดข่อยเที่ยงกันว่าหาข่อยบ่ายสาม อีมอนอ่ะมันจะไปบวชพี่น้อง นางมีผัวนางติดอีมอนมันติดผู้ชายอยาปาก ไม่มีอะไรกับอมรไม่มีอะไรกับอมร รักมันเหมือนเดิม มันมาหาคือเก่า น้องสาวข่อยมาแล้วสวัสดีครับ ผู้ตัวนี้มาแล้ว อุ้ยทำไมลูกอีสานเมืองดอกคูณพูดดีจังเลยพี่ นี่แหละพี่น้อง อมอสกับผมไม่ได้ทะเลาะกันเลยอันนี้พูดตรงๆไม่ว่าจะทะเลาะกันเลย เพราะว่า ไม่ได้เป็น คือแบบ เป็นคนคุยรู้เรื่องอ่ะ ข่อยเป็นคนคุยรู้เรื่องอ่ะอืมแล้วมันก็เป็นคนรู้เรื่องพี่น้อง โอเคเนาะ แต่ช่วงเมื่อกี้นางไม่สบายมาก อิมาเขาโรงพยาบาลดูพี่น้อง เดี๋ยวมันก็บอกผมเสมอว่ามันรู้สึกว่ามันทำงานไม่คุ้มค่าคุ้มเงินเดือนบอสที่บอสให้ นั่นแหละ มันบอกเสมอเลยว่าหนูบอสหนูเห็นงานบ่คุ้มค่าเงินเดือนบอสบอสให้หนูบอสดีกับหนูไรโพดเลยว่าเอามึงไปมึงไปจัดการชีวิตมึงก่อนค่อยว่ากันมั้งสิ ครับ นี่เดี๋ยวค่อยกลับไปฟินครับเราพี่น้อง บอสอยู่ได้ไม่นานนะประมาณสี่ทุ่มนะ เพราะว่าจะต้องไป ไปดูฟินขับด้วย อะไรนะ พันเดียวก็เข้าได้เข้าไปกินน้ำเปล่า เอฟ ซี สงขลาสวัสดีครับพิจารณาพรสวัสดีครับผม คนหลายครับ วันนี้โต๊ะจองเต็มหมดแล้วนะครับร้านมานิดนะ โต๊ะจองเต็มหมดแล้วนะ พี่น้องแซ่บๆ อิมบอลมาเล่นกันจากจิบบอลนวดหลายแล้ว สามสี่แสนเนี่ยปาก พี่น้อง ทำไมผมเป็นคนใจดีกับทุกคนบอเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนะ ผมอ่ะจะมีความสุขทุกครั้งถ้าคนรอบข้างผมอ่ะ อยู่ดีกินดีประสบความสำเร็จ ผมเป็นยังสี่ ถ้าผมทำประโยชน์ให้ใครได้นะ
ที่
เห็นเลย
ก็จะได้ในส่วนของช่วงนะครับผม
ยิ่งคนรอบข้างนะอยู่ดีกินดีครอบครัวดีชีวิตดีผมยิ่งชอบนะ
ก็จะเปลี่ยนของ
ผมชอบมากเลยทุกคน
ในช่วง สองทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ก็สุภาพนามัยของความร่วมกันนะครับ ขอให้ครอบครัวใหม่สุขภาพ
อืม
ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
อย่างง้อลินย่างไปเนี่ย โอ้ยบาลุด อ่ะ
งานเลี้ยงอะไรอีก
โยไปออกร่างกายมึงโทรเอิญมันดู
เอาจะโทรเรียกนางอะไรเนี่ย ก็ว่านัดกันแบบสามทุ่มเนี่ย
มึงโทรเอิญมันก่อนมึงโทรน้ำมันก่อนเร็วๆ หมอกรวินพี่น้องจะว่าไปทางใดจะไปหาเสื่องทางใดดอก มาตั้งแต่บ่ายสามยังไม่มาเลยค่ะ คุณเนี่ยคุณเนี่ย สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลงไหลก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอคุยกับพนักงานก่อนเด้อ จุ๊บจุ๊บ